ครับสวัสดีครับในบทเรียนที่2นี้นะครับเราจะมาพูดถึงความรู้เกี่ยวกับวิสาหกิจชุมชนนะครับว่า ในส่วนของวิสาหกิจชุมชนเนี่ยมีที่ไปที่มาอย่างไร นะครับ ในส่วนของวิสาหกิจชุมชนเนี่ยจริงๆนะครับมันเป็นแผนนะครับ พัฒนาเศรษฐกิจนะครับระดับประเทศนะครับซึ่งมียุทธศาสตร์นะครับที่จะส่งเสริม นะครับให้ ชุมชนนั้นมีความเข้มแข็งในการประกอบธุรกิจนะครับก็จะมี รายละเอียดเกี่ยวกับแนวทางการเริ่มในการบ่มเพาะผู้ประกอบการนะครับโดยเน้นไปที่ว่าเป้าหมายนั่นก็คือชุมชนนะครับ โดยจะใช้วิธีการในการเสริมสร้างนะครับให้ชุมชนนั้นเป็นผู้ประกอบการนะครับเพื่อพัฒนา ธุรกิจของตนเองในชุมชนนะครับให้มีการเจริญเติบโตและมีความมั่นคงนะครับโดย จะเน้นผลลัพธ์ไปที่ว่าส่งเสริมให้มีอัตรานะครับการอยู่รอดสูงแล้วก็สนับสนุนให้มีการบริหารจัดการนะครับ อย่างเป็นระบบแล้วก็เป็นมืออาชีพด้วยนะครับ เรามาศึกษานะครับมาเรียนรู้นะครับความรู้เกี่ยวกับวิสาหกิจชุมชน นะครับโดยความหมายของวิสาหกิจชุมชนนะครับหมายถึงการรวมตัวของ ชุมชน อาจจะอยู่ในรูปของนิติบุคคลหรือไม่เป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับโดยการรวมตัวในที่นี้นะครับก็คือเป็นการรวมตัวเพื่อที่จะนำทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนไม่ว่าจะเป็นเงินทุนหรือ ความรู้วัฒนธรรมหรือว่าวัตถุดิบต่างๆนะครับ ที่มีอยู่ในชุมชนมาจัดการนะครับให้เกิดการสร้างสรรค์ในชุมชนนะครับให้ชุมชนนั้นสามารถพึ่งตนเองได้นะครับแล้วก็สร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวและชุมชนนะครับให้มีความเข้มแข็งนะครับแก่ชุมชนนั่นคือความหมายของวิสาหกิจชุมชนนะครับ ลักษณะของวิสาหกิจชุมชนเนี่ยนะครับจะมีลักษณะนะครับแบ่งออกเป็น7ลักษณะด้วยกันนะครับโดยในส่วนของลักษณะที่1ก็คือจะต้องชุมชนนี้จะต้องเป็นเจ้าของครับโดยอาจจะมีคนนอกเนี่ยมีส่วนร่วมด้วยก็ได้นะครับโดยเป็นหลักลักษณะของการถือหุ้นนะครับเพื่อการมีส่วนร่วมนะครับจะเป็นรูปแบบของความร่วมมือและการให้ความช่วยเหลือมากกว่า นะครับแต่ไม่มีอำนาจในการตัดสินใจนะครับชุมชนจะต้องเป็นคนตัดสินใจเองนะครับ นะผู้มีส่วนร่วมข้างนอกเป็นแค่ผู้มีส่วนร่วมให้การสนับสนุนให้ความช่วยร่วมมือให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆนะครับ ในส่วนของลักษณะที่2ก็คือผลผลิตนะครับ จะมาจากกระบวนการในชุมชนนะครับซึ่งอาจจะนำวัตถุดิบมาจากภายนอกบ้างก็ได้นะครับแต่ว่าในลักษณะของการดำเนินการจะต้องเน้นทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนหรือท้องถิ่นให้มากที่สุดนะครับ ในส่วนของลักษณะที่3นะครับ ก็คือเรื่องของความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะครับโดย ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ตรงนี้แต่เน้นในเรื่องของการสร้างนวัตกรรมของชุมชนขึ้นมาเองนะครับเพื่อพัฒนาศักยภาพของชุมชนนะครับซึ่งมีความรู้ภูมิปัญญานะครับอาจมีกระบวนการเรียนรู้นะครับที่เหมาะสมนะครับทำให้เกิดความเชื่อมั่นในตนเองนะครับ และนอกจากนี้แล้วเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะครับได้ด้วยตนเองนั่นก็คือพยายามสร้างนวัตกรรมให้เกิดขึ้นในชุมชนนะครับด้วยชุมชนเองนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของความริเริ่มสร้างสรรค์ นะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังสามารถที่จะนำความรู้ของภูมิปัญญาที่มีอยู่ในท้องถิ่นเนี่ยไปผสมผสานกับเทคโนโลยีที่เป็นแบบเทคโนโลยีภูมิปัญญาแบบสากลนะครับเพื่อให้ ธุรกิจตรงนั้นนะครับ สามารถที่จะเจริญเติบโตแล้วก็แข่งขันได้ในระดับที่ สูงขึ้นนะครับ มีการดำเนินการในรูปแบบการบูรณาการเชื่อมโยงกิจกรรมต่างๆนะครับอย่างเป็นระบบนะครับโดยนะครับ เป็นการผสานผนึกกำลังแล้วก็เกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับตรงนี้จะเน้นในเรื่องของการบูรณาการการเชื่อมโยงนะครับกับเครือข่าย นะครับ ในลักษณะต่อมานะครับเป็นลักษณะที่6นะครับ มีกระบวนการการเรียนรู้เป็นหัวใจนะครับกล่าวคือก็คือในส่วนของวิสาหกิจชุมชนเองจะต้องมีการเรียนรู้มีการพัฒนาตนเองเพื่อที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ นะครับอยู่เสมอโดยการเรียนรู้ตรงนี้อาจจะนำความรู้หรือเรียนรู้ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับหรือ จะเป็นการเชิญวิทยากรจากข้างนอกมาทำการอบรมสัมมนาเพื่อเพิ่มเติมความรู้ตรงนี้ให้นะครับเป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับแล้วก็ ในลักษณะที่7ของวิสาหกิจชุมชนนี้ก็คือจะเน้นไว้ในเรื่องของการพึ่งพาตนเองให้ได้นะครับตามเป้าหมายโดยวิสาหกิจเนี่ยนะครับจะมีการตั้งเป้าหมายไว้ว่าเมื่อเราก่อตั้งขึ้นมาตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะมีเป้าหมายอย่างไรเพื่อให้ ธุรกิจที่เป็นชุมชนเองเนี่ยนะครับมีความเข้มแข็งนะครับสามารถพึ่งพาตนเองได้นะครับอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนนะครับอันนั้นก็เป็นลักษณะของวิสาหกิจชุมชนครับโดยในส่วนของวิสาหกิจชุมชนเนี่ยนะครับก็จะแบ่งเป็นประเภทนะครับดังนี้นะครับอันที่1นะครับ เป็นวิสาหกิจประเภทชุมชนพื้นบ้านนะครับซึ่งเป็นการผลิตเพื่อใช้ในท้องถิ่นนะครับซึ่งจะมีอยู่5ชนิดด้วยกันได้แก่นะครับเป็นวิสาหกิจที่เกี่ยวข้องกับข้าวอาหารนะครับสมุนไพรของใช้และปุ๋ยนะครับของกินแล้วก็ของใช้ในชีวิตประจำวันจะเห็นว่าการผลิตเนี่ยเป็นผลิตเพื่อชุมชนนะครับได้อยู่ได้กินในชุมชนนะครับซึ่งชาวบ้านหรือเกษตรกรต่างๆเนี่ยสามารถผลิตได้นะครับ ตลอดทั้งปีนะครับ มี การดำรงอยู่การใช้จ่ายในครัวเรือนพวกนี้นะครับก็คือผลิตขึ้นมาเพื่อชุมชนเพื่อครอบครัวนะครับส่วนที่2นะครับเป็นวิสาหกิจนะครับ ชุมชนก้าวหน้า นะครับเป็นวิสาหกิจชุมชนก้าวหน้าเป็นวิสาหกิจชุมชนที่ มีการพัฒนานะครับโดยการอาจจะนำเทคโนโลยีหรือนำกระบวนการต่างๆเข้ามาช่วยส่งเสริมให้ ธุรกิจตรงนี้มีการเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะส่งออกข้างนอกคำว่าส่งออกข้างนอกก็คือส่งออกสู่ตลาดใหญ่ๆนะครับที่มีการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นระดับ สังคมหรือก็ระดับประเทศอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งตรงนี้จะต้องมีคุณภาพนะครับมีมาตรฐานในการแข่งขันการผลิตเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับการ ทำวิสาหกิจชุมชนแบบก้าวหน้านี้นะครับจะต้องอาศัยเทคโนโลยีเข้ามาช่วยค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพื่อให้เกิดการแข่งขันที่ได้เปรียบนะครับกับคู่กรณีด้วยนะครับ การจัดระดับและขั้นตอนการพัฒนานะครับ พัฒนาการประกอบการของวิสาหกิจชุมชนนะครับมี2ประเภทนะครับนะก็คือประเภทระดับครอบครัวนะครับเป็นวิสาหกิจชุมชนแบบพึ่งตนเองนะครับประกอบกิจกรรมเพื่อกินเพื่อใช้ในครอบครัวหรือครัวเรือนหรือในหมู่บ้านนะครับ ทดแทนการพึ่งพาตนเองจากภายนอกนะครับจะเห็นว่าในระดับครอบครัวนี้ก็คือการทำเพื่อการดำรงชีวิตนะครับอยู่ในครอบครัวอยู่ในชุมชนนะครับเช่นการนำปลามาตากแห้งเพื่อเป็นการถนอมอาหารนะครับให้สามารถดำรงอยู่ได้นานนะครับการทำมะม่วงกวนซึ่งเป็นการแปรรูปนะครับผลิตภัณฑ์จากมะม่วงที่มีอยู่ตามฤดูกาลสามารถที่จะแปรรูปให้อยู่ในรูปที่ สามารถอยู่ได้คงทนนานๆนะครับกินเป็นปีนะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งว่าวิธีการดำเนินการวิสาหกิจชุมชนในระดับครอบครัวเนี่ยนะครับก็คือทำง่ายๆไม่ได้ใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรเยอะแยะมากมาย นะครับ ต่อมานะครับระดับชุมชนและระดับเครือข่ายนะครับจากครัวเรือนปุ๊บเนี่ยเมื่อมีการรวมกลุ่มกันปุ๊บจะกลายเป็นระดับชุมชนนะครับเป็นระดับชุมชน ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นการ ดำเนินการวิสาหกิจชุมชนแบบพอเพียงนะครับ เป็นการประกอบกิจการแบบกลุ่มนะครับก็คือคนหลายๆคนเนี่ยมารวมกันเป็นกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มเพื่อตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนขึ้นมานะครับเพื่อตอบสนองการบริโภคนะครับในชุมชนและนอกจากจะตอบสนองการบริโภคในชุมชนแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะส่งออกไปสู่ระบบเครือข่ายต่างๆที่อยู่นอกชุมชนได้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของวิสาหกิจชุมชนแบบก้าวหน้านะครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของระดับชุมชนแล้วก็เครือข่ายตรงนี้ก็คือแบบก้าวหน้าตรงนี้ก็คือ มันมีการแข่งขันผลิตภัณฑ์อื่นๆ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนื่องจากว่าเราจะต้องมีการส่งผลิตภัณฑ์นี้ออกไปขายนอกชุมชน เพราะนั้นชุมชนอื่นเขาก็ดำเนินการเช่นเดียวกันนะครับมันก็เลยมีการแข่งขันเกิดขึ้นเพราะนั้นเมื่อมีการแข่งขันเกิดขึ้นมันก็ต้องมองไปถึงเรื่องที่ว่าจะเอาอะไรเข้ามาส่งเสริมมาสนับสนุนว่าผลิตภัณฑ์ที่เราพัฒนานี้จะสามารถแข่งขันกับคนอื่นได้เพราะนั้นบทบาทของเทคโนโลยีจึงมีบทบาทมากๆเลยนะครับเหมือนกับหลายๆหัวข้อที่ผมพยายามเชื่อมโยงมาว่าการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในวิสาหกิจชุมชนต้องมีประโยชน์มีความจำเป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการจัดการผลิตนะครับและการตลาดของวิสาหกิจชุมชนนะครับการจัดการตลาดวิสาหกิจชุมชนนะครับจะต้องมีเป้าหมาย นะครับ ในการผลิตว่าการผลิตเนี่ยจะผลิตเพื่ออะไรเราต้องการผลิตเพื่อครอบครัวเราผลิตเพื่อชุมชนหรือผลิตเพื่อที่จะแข่งขันกับคนข้างนอกนะครับโดยเราได้แบ่งนะครับออกเป็น หัวข้อนะครับดังนี้ก็คืออันที่หนึ่งกับตลาดพอเพียง นะครับคำว่าตลาดพอเพียงนี่หมายถึงตลาดท้องถิ่นนะครับตลาดภายในชุมชนนั้นๆนะครับหรือ เป็นตลาดที่มีอยู่ระหว่างชุมชนกับชุมชนในเครือข่ายนะครับแต่เป็นตลาดที่ไม่ใหญ่ไม่กว้างนะครับซึ่งจะเป็นการแลกเปลี่ยนกันมากกว่านะครับไม่ได้เน้นเรื่องของการแข่งขันกันมากนักนะครับ ต่อไปข้อที่2ครับคือเรื่องของตลาดผูกพัน คำว่าตลาดผูกพันก็คืออะไรตลาดนะครับ พัฒนาผลิตสินค้าขึ้นมาโดยมีความร่วมมือกันมีเครือข่ายความร่วมมือกันตกลงเซ็นสัญญากันว่าเมื่อผลิตแล้วมีคนมารับชัดเจนอันนี้หมายความว่ามีคนมารับสินค้าไปขายต่อ นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นตลาดผูกพันจะแตกต่างจากอันแรกอันแรกคือพัฒนาผลิตเอง ขายเองตามชุมชนนะครับอันที่สอง พัฒนาขึ้นมาแล้วก็ผลิตขึ้นมาแล้วปุ๊บมีคนมารับที่เขาเรียกว่าเป็นคู่ค้าขายนะครับเหมือนกับพ่อค้าคนกลางเนี่ยมารับแล้วก็ไปค้าขายต่อ นะครับ อันต่อมาคือตลาดทั่วไป ในส่วนของตลาดทั่วไปนี่ก็คือผลิตขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เนี่ยไม่มีพ่อค้าคนกลางแต่จะเป็นการผลิตขึ้นมาเพื่อทำการแข่งขันกันนะครับแข่งขันกันกับ ชุมชนอื่นๆนะครับในระดับจังหวัดในระดับประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยในการค้าขายเนี่ยนะครับแนวทางการดำเนินการวิสาหกิจชุมชนเนี่ยมันจะมีอยู่3ลักษณะตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ การดำเนินการจัดส่งเสริมสนับสนุนวิสาหกิจชุมชนและเครือข่ายนะอย่างครบวงจรเนี่ยและเป็นเอกภาพในแนวทางการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเรามาดูนะครับว่า มันตรงนี้มันจะเน้นในเรื่องของการส่งเสริมว่าเราจะส่งเสริมอะไรยังไงนะครับเพื่อให้แนวทางในการดำเนินวิสาหกิจชุมชนเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับอันที่หนึ่งก็คือการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนและเครือข่าย นะครับมีการบูรณาการนะครับทั้งภายในและภายนอกหน่วยงาน ความหมายของการบูรณาการตรงนี้หมายความว่ามันจะต้องมีการผสมผสานกันระหว่างองค์ความรู้จากชุมชนนะครับที่มีอยู่นะครับไปร่วมกับ องค์กรที่อยู่ภายนอกที่เขาเรียกว่าภาคีเครือข่ายนะครับเพื่อการส่งเสริมสนับสนุนชุมชนนะครับซึ่งการส่งเสริมตรงนี้เนี่ยจะส่งเสริมในเรื่องของการประชาสัมพันธ์การค้าขายนะครับรวมไปถึงเรื่องของการ ผลิตด้วยนะครับพูดง่ายๆก็คือทั้งชุมชนแล้วก็เครือข่ายที่เกี่ยวข้องกันเนี่ยจะต้องมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันซึ่งกันและกันว่ามีจุดไหนที่ยังไม่ สำเร็จนะครับเพราะนั้นก็จะต้องมีการส่งเสริมให้ ธุรกิจนะครับหรือสินค้าตัวนั้นมีความเข้มแข็งแล้วก็มีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะครับโดยการขับเคลื่อนนะครับการทำงานร่วมกันนะครับ ในข้อที่2นะครับแนวทางที่2คือเรื่องของการยื่นจด ทะเบียนวิสาหกิจชุมชน นะครับนี่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งเลยนะครับก็คือการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนนะครับ เนื่องจากว่าการที่มี ประชาชนหรือครัวเรือนหลายๆครัวเรือนมารวมตัวกันนะครับเพื่อที่จะรวมจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วไปจดทะเบียนเนี่ยนะครับเมื่อจดทะเบียนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้บริโภค นะครับและนอกจากนี้แล้วในส่วนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเองเนี่ยจะได้รับสิทธิพิเศษอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับจะได้รับอะไรเยอะแยะมากมายเลยจากวิสาหกิจชุมชนเพราะว่าเมื่อเป็นวิสาหกิจชุมชนตรงนี้แล้วมันจะขึ้นตรงต่อหน่วยงานราชการนะครับจะขึ้นตรงต่อหน่วยงานราชการโดย ทางเกษตรจังหวัดนะครับจะเป็นคนดูแลนะครับรวมถึงเรื่องของการส่งเสริมทางด้านการสนับสนุนเรื่องของเงินทุนในการทำธุรกิจตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นแนวทางในการดำเนินการวิสาหกิจชุมชนอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะต้องทำนะครับ อันที่3นะครับในส่วนของความร่วมมืออันนี้เป็นบทบาทหน้าที่ของภาครัฐเอกชนนะครับจะต้องเข้ามามีบทบาทในการเชื่อมประสานกับวิสาหกิจชุมชนนะครับในเรื่องของ ความรู้การเปลี่ยนแปลงนะครับกระบวนการต่างๆนะครับการประสานเพื่อให้เกิดเครือข่ายคือโดยส่วนของชุมชนเองเนี่ยเมื่อทำการจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนเสร็จแล้วจะต้องมีหน่วยงานกลางเข้ามา support ก็คือเข้ามาส่งเสริมสนับสนุนนะครับเพื่อให้เกิดการประสานงานที่ชัดเจนนะครับ มี กระบวนการที่ถูกต้องนะครับไม่ขัดต่อกฎหมายนะครับแล้วก็ไม่ขัดต่อกระบวนการในภาคธุรกิจอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทสำคัญเลยก็คือในส่วนของภาครัฐและเอกชนนะครับที่จะเข้ามา support เหมือนกับการบูรณาการเข้าร่วมเข้าด้วยกัน นะครับก็คือการร่วมมือกันนะครับ และนอกจากนี้แล้วนะครับการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนนะครับจะเน้นในเรื่องของกระบวนการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพของชุมชนนะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยนะครับชุมชนก็จะมีความรู้มีองค์ความรู้เป็นของตนเองในชุมชนที่เขาสามารถที่จะพัฒนาได้อยู่แล้ว แต่ว่า กระบวนการต่างๆระบบกลไกต่างๆที่เขามีอยู่เนี่ยอาจจะยังไม่ถูกต้องอาจจะยังไม่ได้รับการส่งเสริมเท่าที่ควรเพราะนั้นเนี่ย มันจะสืบเนื่องจากว่าในส่วนของภาครัฐและเอกชนต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ เรื่องของทุนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินทรัพยากรภูมิปัญญาและก็วัฒนธรรมนะครับ รวมไปถึงเรื่องของ การสนับสนุนปัจจัยอื่นๆนะครับการส่งเสริมการเรียนรู้ต่างๆให้ชุมชนนั้นมีการเรียนรู้ต่อเนื่องนะครับมีการเรียนรู้ที่เพิ่มขึ้นมากๆนะ เพื่อให้เกิดการแข่งขันในกับชุมชนอื่นๆได้นะครับนั่นคือแนวทางว่าถ้าเราทำดำเนินการ4แนวทางนี้นะครับมันก็จะส่งเสริมให้การดำเนินงานวิสาหกิจชุมชนนั้นดียิ่งขึ้นนะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ย การนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ก็คือการพัฒนาระบบข้อมูลวิสาหกิจชุมชนและเครือข่ายเพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงข้อมูลอันนี้เนี่ยมีความจำเป็นมากๆนะครับเรื่องของข้อมูลนะครับ ซึ่งการ สร้างระบบในการจัดเก็บข้อมูลมันจะทำให้เรารู้ข้อมูลนะครับเพื่อนำข้อมูลที่ได้มาทำการวิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกนะข้อมูลสมาชิกว่ามีกี่ครัวเรือนนะครับ การค้าขายนะครับเก็บสถิติต่างๆนะครับเพื่อสรุปเป็นยอดนะครับว่าการค้าขายมีผลกำไรอะไรยังไงซึ่งข้อมูลทั้งหมดจะถูกนำมาวิเคราะห์ในลำดับต่อไปนะครับถ้าไม่มีการเก็บข้อมูลตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเป็นการค้าขายไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่มีการนำข้อมูลป้อนกลับมาว่าสิ่งที่เราดำเนินการมันมีจุดอ่อนตรงไหนจุดแข็งตรงไหนเพื่อที่จะทำการพัฒนา ให้มีความเข้มแข็งแล้วก็ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับอันนี้ก็เป็นการพัฒนานะครับ ข้อต่อมาข้อที่6นะครับ วิสาหกิจเนี่ยนะครับ มันจะมีนโยบายในเรื่องของการทำต้นแบบวิสาหกิจชุมชนนะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นนโยบายของทางภาครัฐนะครับ ในแต่ละจังหวัดเขาก็จะมีในแต่ละกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไปนะครับตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนนะครับในรายละเอียดเนี่ยว่าวิธีการจดทะเบียนเนี่ยนะครับ มันจะส่งผลให้กับวิสาหกิจชุมชนเนี่ยได้รับผลประโยชน์นะครับ จะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับว่าการที่จะจดทะเบียนนะครับวิสาหกิจชุมชนเนี่ยคุณสมบัติของชุมชนนั้นจะต้องเป็นอย่างไรนะอันนี้สำคัญมากๆนะครับจะเห็นว่ามีหลายกลุ่มหลายหน่วยงานนะครับที่ไปจดทะเบียนแล้วไม่ผ่าน คือไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาของทางจังหวัดนะครับเพราะนั้นเนี่ยเรามาทำความเข้าใจแล้วก็มาศึกษาว่าการที่จะจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนได้นั้นนะครับมันจะมี คุณสมบัติอย่างไรบ้างอันที่หนึ่งนะครับ คุณสมบัติแรกก็คือเป็นกิจการที่เกี่ยวกับการผลิตสินค้าหรือบริการอื่นๆนะครับที่ทำให้เกิดการพัฒนาและแก้ไขปัญหาในชุมชนเพราะนั้นสังเกตเห็นว่าการจะทำธุรกิจใดก็ตามนะครับมันจะต้องมาจากปัญหาของชุมชน นะครับ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องตั้งวิสาหกิจนี้ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาที่ว่านี้นะครับเพราะนั้นนี่คือจุดประสงค์ข้อที่1เลยถ้าพูดถึงก็คือจุดประสงค์ในการ ก่อตั้งวิสาหกิจชุมชน ในข้อที่2นะครับ เป็นกิจการที่ดำเนินการนะครับหรือจุดประสงค์จะดำเนินการร่วมกันในชุมชนนะครับ โดยคณะบุคคลที่เป็นนิติบุคคลหรือไม่เป็นนิติบุคคลก็ได้ ตรงนี้สำคัญนะครับ เป็นคณะบุคคลที่เป็นนิติบุคคลหรือไม่เป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับแต่จะต้องประกอบด้วยสมาชิก นะครับจะต้องประกอบด้วยสมาชิกที่อยู่ร่วมกันในชุมชนนั้นไม่น้อยกว่า7คน นะครับ โดยบุคคลดังกล่าวต้องไม่อยู่ในครอบครัวเดียวกันถ้าอยู่ในครอบครัวเดียวกันจะถือว่าเป็นหนึ่งนับเป็นหนึ่งกันหนึ่งคนเท่านั้นนะครับเพราะนั้นเขาจะมองที่ครอบครัว นะครับเพราะนั้นก็พูดง่ายๆก็คือเราต้องมี7ครอบครัวเป็นอย่างน้อย นะครับรวมกลุ่มกันทำธุรกิจแบบเดียวกัน นะครับแล้วก็ไปยื่นจด ทะเบียนนะครับวิสาหกิจชุมชนนะครับหมดแล้วยังนะฮะ หมดหรือยังยังนะฮะ เป็นกิจการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างรายได้เพื่อพึ่งพาตนเองและประโยชน์สุขของคนในชุมชน หมายความว่าอย่างไรหมายความว่า ในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับจุดประสงค์ก็คือเราสร้างรายได้ขึ้นมาเพื่อดูแลครอบครัวดูแลชุมชนของเราเอง นะครับ นะจะเห็นว่าในหัวข้อแรกๆผมได้พูดไปแล้วว่าจุดมุ่งหมายก็คือเพื่อความอยู่รอดนะครับเพื่อความอยู่รอดของชุมชนนะครับอย่างเข้มแข็งนะฮะ ต่อมาครับเป็นกิจการที่ไม่ขัดต่อกฎหมายอันนี้แน่นอนเนาะนะครับไม่ขัดต่อกฎหมายนะครับแล้วก็ความสงบเรียบร้อย นะครับ ซึ่งเมื่อเราจดทะเบียนแล้วเนี่ยครับเราก็จะมีคำว่าวิสาหกิจชุมชนนะครับตามด้วยชื่อของชุมชนนั้นๆนะครับ มันก็จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยนะครับมีความน่าเชื่อถือแล้วว่าเรานะครับ อยู่ในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับเพราะนั้นหัวข้อที่นำเสนอตรงนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์นะครับต่อ ทุกๆท่านนะครับเพื่อให้เข้าใจคำว่าวิสาหกิจชุมชน นะครับคืออะไรการที่เราจะตั้งวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาได้นั้นปุ๊บเราจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับ หัวข้อนี้ก็ขอยุติการนำเสนอนะครับเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็เรียนเชิญนะครับท่านนะครับนำติดตามนะครับติดตามเรียนรู้ในหัวข้อต่อๆไปครับขอบคุณครับ